สึกหนาวเยือกทันทีเมื่อเดินเข้าไปในห้องนั้น เงาของตัวเขาเองสะท้อนในกระจกตรงปลายเตียง แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึง คือเงาอีกเงาหนึ่งที่ดูเหมือนคนยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาหันกลับไปทันที แต่ไม่พบใครอยู่เลย คืนนั้น กานต์พักอยู่ในห้องหนึ่งที่เขาคิดว่าปลอดภัย เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศยิ่งเงียบงัน ขณะที่เขานอนหลับไป เสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ด้านนอกดังขึ้นเรื่อยๆ กานต์ลุกขึ้นมองออกไปนอกห้อง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทว่าขณะที่เขากำลังปิดประตู สายตาของเขาเหลือบไปเห็นบางอย่าง เงาเลือนรางที่ขยับไปมาในกระจกตรงทางเดิน ทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา นี่มันอะไรกันแน่ กานต์พึมพำด้วยความระแวง ความมืดมิดของโรงแรมเก่าแก่กำลังเผยสิ่งที่มันซ่อนอยู่ทีละน้อย และกานต์กำลังจะพบว่าตัวเองเข้ามาในที่ ที่ไม่ควรเข้ามา กานต์ตื่นขึ้นมากลางดึกหลังจากเสียงดังปริศนา เหมือนมีบางอย่างตกกระแทกพื้น เสียงนั้นดังมาจากชั้นล่าง เขามองนาฬิกาข้างเตียงที่